เรียกได้ว่าเป็นเจ้าพ่อไอเดียพลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะครับสำหรับจตุรงค์โพธารามหลังจากเจอพิษโควิด สิบเก้า คิวงานก็ถูกยกเลิกทั้งหมด กิจการครัวลุงรงค์ตอนนี้ต้องปิดชั่วคราวเพื่อความปลอดภัยสำหรับทุกคน ล่าสุดเจ้าตัวได้ใช้เวลาช่วงวันหยุดทำสวนผักออร์แกนิคครับ เตรียมเปิดเป็นอีกจุดแลนด์มาร์คใหม่ที่หลังสถานการณ์โควิดคลี่คลายแล้ว จะให้คนที่มารับประทานอาหารที่ร้านได้เที่ยวชมกันด้วย และยังมีกิจกรรมทำให้ ภายในสวนผักออร์แกนิคที่เจ้าตัวเป็นคนลงมือปลูกเอง นอกจากนี้นะครับก็ยังฝากถึงทุกคนให้ดูแลตัวเองออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ด้วย
แล้วก็ไอ้นี่ก็เอ่อใบกะเพราแต่ต้นกะเพราอยู่ไหนรับประกันได้ว่าออกมาดีแน่นอนที่เนี่ยนะ เจ อาร์ Green นะจำชื่อนี้ไว้นะ
และนี่คือ เจ อาร์ Green สวนผักสีเขียวของลุงรงค์ ต่อไปจะสวยกว่านี้ ตอนนี้เพิ่งเริ่มสร้าง ติดตามแล้วกัน ขอบคุณมาก
คือทุกคนอ่ะมันไม่ไม่มีใครอยากจะติดมันเป็นโรคติดต่อทางอากาศเราไม่รู้หรอกมองไม่เห็นเพราะฉะนั้นแล้วมันก็สามารถเป็นไปได้หมดทุกคนถ้ามันเกิดกับเราเราก็ดูแลตัวเองรักษาตัวเองแล้วในขณะที่ยังไม่เกิดเราก็รักษาตัวเองโดยการออกกำลังกายเนี่ยลุงอ่ะวิ่งทุกวันเลยวันละแปดกิโลวิ่งทุกวันเลยตั้งแต่ตั้งแต่หยุดมาเนี่ยนะเมื่อเราเกิดกับเราเนี่ยเราก็จะมีพลังที่จะสู้กับมันได้อย่างสบายๆเพราะมันเกี่ยวกับเรื่องปอดปอดคือเรื่องความแข็งแรงของมนุษย์เพราะฉะนั้นแล้วเราทำตัวให้เราแข็งแรงก่อนแล้วแต่ถ้ามันเป็นไปไม่เป็นไรเราสู้กับมันเราเดี๋ยวเราก็ต้องชนะมันทำตามที่หมอบอกก็แล้วกัน
ค่ะ อืม
แล้วสุดท้ายเราก็จะกลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน
แล้วอย่างนี้มีกิจกรรมแก้เครียดไหมคะลุงรงค์ตอนนี้
เออ เดี๋ยวก็ไปไลฟ์สดไอ้สวนผักออร์แกนิกเนี่ยแล้วคนก็ชอบเข้ามาดู
อ่า อ่า
แต่มันมีประโยชน์นะเพราะว่าคนเขาจะบอกเลยว่าเอ้ยทำโน่นสิลุงอย่างนี้นะไอ้ผักแบบนี้ต้องใช้แบบนี้นะเอออย่างเงี้ยเราขี่ซาเล้งไปถึงสวนออร์แกนิกเนี่ยมันระยะทางเท่าไหร่อ่ะให้ให้คนเขารู้เลยเออมันใกล้ๆเว้ยอะไรอย่างเงี้ยขี่จักรยานไปสบาย
ค่ะ อืม อืม อ๋อ ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ไปไปดูเลยไปไปดูผักที่ลุงกับปลูกกับมือเจอาร์ Green นะชื่อ
ก็เดี๋ยว
เจ อาร์ Green
เจ อาร์ พี
เจ อาร์ ก็คือจตุรงค์ Green ก็คือสวนผักสีเขียวของจตุรงค์
ขอบคุณมากเลยนะคะลุงรงค์ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าจ้าจ้า จ้า
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight เอช ดี เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight เอช ดี และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ